ไม่เข้า
สรุปเกมนี้ลาบ2จานนะ
ครับไม่เข้าเส้น
ไอ้ข้าวเหนียว2บอลน้อยเสิร์ฟครับ ไปเหลี่ยมเสิร์ฟแปรไม่เข้าเส้นนะครับบอลน้อย <laughs> เสิร์ฟออกครับเกมแรกบอลน้อยยอมแพ้ไปแล้วครับ บอลน้อยรับสวยครับ เอาละครับเริ่มมีน้ำหนักแล้วครับลูกทำครับ แต้ม 0-0 ครับ ลูกออกครับ แต่คนที่ขึ้นเป็นกรรมการไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ซันนี่ทองหล่อครับ <laughs> หรือว่าซันนี่ตัวยกของลีกอำนาจเจริญครับอดีตเคยอยู่ลีกศรีสะเกษครับ ถือว่าเป็นตัวยกดาวรุ่งคนหนึ่งครับตอนนี้ครับดาวซันนี่ครับ ลูกออกครับ เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้มอยู่ที่0-0เต้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ จับฟาวเลยจับฟาวเลย ถ้าเขาเซ็นจับฟาวเลยซ้อมไว้ 0-0 ครับบอลน้อยเสิร์ฟ ลูกพิงเนตเต้เปิดเซครับยกซ้ายต้องแก้ไขแล้วครับเอาละครับบอลน้อยเก็บแต้มได้หรือเปล่า นี่แหละครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้าบอลครับ บอลน้อยขึ้นนำ1-0ครับ เสิร์ฟตัดขวาไปเต้เปิดสวยครับ ยกทิ้งไปไหนครับ
สนามผู้หลอกตา
บอลน้อยขึ้นนำ2-0ครับ บอลน้อยเสิร์ฟ ตัดขวาไปเต้เปิดสวย ยกเตะแล้วครับ ถือว่าเตะได้ดีครับ แต้ม0-2ครับเต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ บอลรับสวยครับ เดาทางยากจริงครับลูกทำของเจ้าบอลครับ เออจริงด้วย2-0ครับ เอาเต้งงครับเสิร์ฟตรงตัวก็แตกครับเจ้าเต้ครับตอนนี้ครับ บอลน้อยขึ้นนำ3-0ครับ ตัดขวาไปเต้เปิดสวย ยกเตะหลังคอร์ดครับ โอ้โหถ้าไม่พลิกเน็ตนี้โอกาสโดนเกี่ยวค่อนข้างสูงครับ0-3ครับ เกือบตัดซ้ายมาบอลเปิดสวยอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ เอา เตะไม่โดนครับ ก่อนลงเตะเจ้าบอลบอกไฟค่อนข้างหลอกตาครับยังไม่ชินไฟครับเพราะน้องบอลเพิ่ง มาซ้อมสนามนี้เพิ่งมาซ้อมได้2 ครั้งนะครับ บอลเปิดสวย เตะยังอยู่ครับปาดเฮ้ย ลูกออกครับ น้ำก็มีเด้อบอลนะอยู่ไหนน่ะ เต้จุฬาไล่มาเป็น2-3ครับ เต้เสิร์ฟปั่นมา บอลเปิดสวย เหยียบไม่ข้ามอีกแล้วครับ มาดูอาการบอลน้อยบนครับ บนกับตัวเองครับ แต่ลูกเรื่องนี้ไม่น่าพลาดนะครับ แต้ม3 เท่าครับ บอลเปิดหัวลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับลากไปไกลๆกระโดด โดดเหยียบได้สวยงามครับ แต้ม3 เท่าครับ บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เตะรับลูกแรกมีเซครับยกหลังเท้าแก้ไข โดนเกี่ยวยังอยู่ครับหลนไปครับ เตะต้องเตะเอาเตะออกครับ โอ้บอลน้อยหันหลังไม่เอาแล้วนะครับ <laughs> เต้จุฬาอะไรครับเต้จุฬาก็ไม่ได้หันมองเจ้าบอลนะครับว่า เจ้าบอลไม่ได้ดูลูกแล้วครับ <laughs> ลูกนี้ถ้าเตะกันเงินแสนนี่มีเฮกันแน่นอนครับ เต้ยกมาสลับขาเหยียบมา <laughs> สลับขาเหยียบก็มีครับเจ้าเต้ครับ ตอนนี้เหมือนลวนๆกับตัวเองครับเจ้าเต้ครับ แต้ม3-4ครับเต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟยาวมาบอลเปิดสวยครับ4-3ครับบอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ตัดสายไปเต้เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากมา ทำอะไรครับเจ้าเต้เกี่ยวหลังเท้าซ้ายครับ โอ้โหแล้วเวอร์ตามลูก2เลยครับสวยงามครับ บอลน้อยหนีไปเป็น5-3ครับ บอลน้อยเสิร์ฟ โอ้โหเต้แตกง่ายๆครับลูกนี้ครับ ลูกนี้ถือว่าไม่สุดเส้นนะครับเจ้าเต้จุฬาแตกไปเองครับ มาดูท่าเสิร์ฟของเจ้าบอลครับ6-3เต้เปิดสวย ยกมาเตะครับไม่ข้ามครับ เนี่ยนะครับ ถ้าอยากดูท่าเสิร์ฟนะครับมาดูครับเดี๋ยวถ่ายดูชัดๆครับ ตัดขวาครับ ครับ แต้มอยู่ที่3-7ครับ เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ บอลเปิดหัวสวยครับ โอ้โหกระโดดเหยียบดีมากครับ กระโดดเหยียบยังกับพม่าครับลูกนี้ครับ แต้มอยู่ที่7-3ครับ บอลเสิร์ฟซ้ายครับเจ้าเต้มีหลงครับ เต้ลากมาทำไง โอ้โหยังมงได้ดีครับ3-7เต้เสิร์ฟตัดขวามาบอลน้อยเปิดสวย โอ้โหเต้จุฬาเกือบเกี่ยวได้เหมือนกันครับ7-3ครับบอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ บอลน้อยเสิร์ฟ เต้เปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลากมาจักรยานหยอดเบาๆครับแต่ ลูกไม่เคยทำก็ทำครับเจ้าเต้ครับ จับรับลูกแรกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ3-7ครับ เต้เสิร์ฟตัดขวามาบอลน้อยรับสบายแล้วครับ บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ แต้ม7-3ครับ ลูกออกครับ3-7ครับเต้จุฬาเสิร์ฟครับ หยอดง่ายๆครับบอลน้อยรับอย่างนี้ แหมมีลูกหวยเห็นเหมือนกันครับเจ้าบอลครับ เอา ซันนี่บอกว่าฟาวครับ ฟาวลูกไหนผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ถึงเน็ตเดย์แล้ว4-7ครับ บอลน้อยยังอยู่ครับ โอ้โหกระโดดเวอร์สูงมากครับลูกนี้ครับ7-4ครับบอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เต้ยกมาทำไงครับ โมงดีครับตอนนี้เจ้าเต้ยังไม่สามารถยกขึ้นเตะเต็มรอบได้นะครับ รับลูกแรกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ4-7ครับ เต้จุฬาเสิร์ฟ บอลรับสวยครับ มียืนเหยียบด้วยครับเจ้าบอลครับวันนี้ได้เห็นหลายท่าครับ7-4ครับ บอลเสิร์ฟตัดขวาไปเต้เปิดสวยแล้วครับ หันหลังใส่อย่างนี้ได้เตะแล้วครับไม่ข้ามครับ บอลน้อยหนีไปเป็น8-4ครับ แต้มอยู่ที่8-4ครับ บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เตะรับลูกแรกสวยครับ แต่กว่าจะได้ยกเตะครับ ถ้ารับลูกแรกได้ก็ได้ยกขึ้นเตะแล้วครับ ปัญหาของเต้ตอนนี้คือรับลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ4-8ครับเต้จุฬาเสิร์ฟปั่นซ้ายมาบอลรับสบายครับ โดนคืนแล้วครับลูกนี้ครับ เตะมาเตะกลับครับ เอฟ เอฟ เอฟบอลพี่กับเต้เอฟและข้ามหัวกับพี่ เตะเบ้า ราคาอะไรบอกเลย แล้วแต่เอฟอ่ะ เดี๋ยวเราจัดทีเดียวเลยเดี๋ยวเราจัดข้าวทีเดียวเลยฮะ กระซันเหรอโอ้ใส บอลน้อยรับสวย บอลน้อยปาดครับ เฮ้ยพี่เตะกับซันบ่อยแล้วอ่ะ เฮ้ยถามบอลก่อนบอลเตะเปล่า บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟตัดขวาดีครับลูกนี้ครับเต้ยังอยู่ครับต้องแก้ไขมาครับฟรีบอลมาอย่างนี้ เหลือหรือเปล่าครับเจ้าบอลครับ โมงเบาๆครับ ถือว่าเสิร์ฟตัดขวาได้ดีครับ แต้ม9-4ครับ บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เต้จุฬาเตะไกลแล้วครับโอ้ย เมื่อกี้กล้องดับไปครับ เพราะว่าเจ้าเต้จุฬานี้ เล็งมาทางปากแอดมินเลยครับ4-9ครับ เต้เสิร์ฟไล่ซ้ายมาบอลเปิดสวย บอลได้เลือกที่ลงแล้วครับ จังหวะรับลูกแรกของเจ้าบอลดีมากครับ9-4เสิร์ฟหยอดซ้ายเต้เปิดหลังเท้าซ้ายได้ครับ ยกเตะแล้วครับโอ้ย4-9ครับ เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โอ้โหเสิร์ฟไล่ซ้ายไม่ข้ามครับเจ้าเต้ครับนิดเดียวครับ บอลน้อยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไม่ข้ามเหมือนกันครับ เต้เสิร์ฟตัดขวามาบอลรับไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ลูกสองยังอยู่หน้าเน็ตครับโอ้โห กระโดดเหยียบได้สวยงามครับ9-4ครับบอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ บอลน้อยเสิร์ฟขาซ้ายลูกออกไปเยอะครับ เต้จุฬาเสิร์ฟ บอลน้อยรับสวยครับ เฮ้ยโดนติดส้นเจ้าเต้ครับเต้ทำไงขึ้นเตะหลังคอร์ดโอ้เสิร์ฟมาไม่มีผลครับออกครับ เฮ้ยคู่นี้ไอ้วะถ้าแรกขามขาซ้ายก็นี่คือสิมวนเลย
ได้เล่น
ได้เรียนวะเต้ เอ้ยแรกขามขาซ้ายมวนเลยนะ ทำอะไรทุกอย่างอ่ะ
เอาแต่ขาซ้ายเลยได้ไหม
เดี๋ยวคุยกับเตะเลย เอาแล้วครับบอลน้อยสบายใจแล้วครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวดูครับจะมีแผลต่อไปหรือเปล่าครับสำหรับคู่นี้ครับ แต้ม9-4ครับบอลน้อยเสิร์ฟ เตะรับลูกแรกสวยครับ ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมาครับ4-9ครับเต้จุฬาเสิร์ฟ บอลน้อยเปิดสวยครับ ลากสวยงามมากครับ เตะก็พม่าดูหลายพม่าไม่ได้เหยียบฝัง บอลน้อยเหยียบสาดเงาอย่างเดียว
ผมแยงนี่แหละครับมันหลอกตาผมไง อย่าไปลงต่ำนี่มาขามจับอย่า
แต้ม9-4ครับบอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ตัดขวาไปสวยงามครับ ถือว่าเสิร์ฟตัดได้ดีมากครับ บอลน้อยหนีไปเป็น10-4ครับ บอลน้อยเสิร์ฟ เตะเปิดซ้ายสวยครับ ยกมาอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ4-10ครับ เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ตัดขวามา บอลน้อยยกขึ้น โมงเบาๆครับ แต่ตอนนี้บอลน้อยสบายใจแล้วครับ10-4ครับบอลน้อยเสิร์ฟตัดขวาเต้เปิดสวย ยกอย่างนี้ต้องเตะแล้วครับ4-10ครับ บอลน้อยรับสวยครับ แต่ลูกสองเจ้าบอลน้อยนี่เข้าหน้าเน็ตทุกลูกครับ ได้เลือกที่ลงครับ10-4ครับบอลน้อย เสิร์ฟตัดขวาไปเต้เปิดสวยครับ ถือว่าเกมนี้เป็นทั้งคู่มาซ้อมกันนะครับ ซ้อมที่จะไปเตะรายการไทย PBS เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ลูกนี้เหมือนจะออกนะครับ ออกหรือเปล่าไม่รู้ครับ 50-50 ครับ ออกบ่เบิ้งกล้องบ่ มาเบิ้งกล้องมาเบิ้งกล้องออกบ่ออก เบิ้งกล้องบ่ มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งตัดให้เบิ้งเดี๋ยวจะคุยกันก่อน มัน50-50อ่ะ บอลน้อยบอกไม่ต้องเปิดกล้องดูครับ บอลน้อยให้ครับลูกนี้ครับ ลูกนี้ถ้าเตะเงินแสนนี่ต้องมีขอ challenge กันหน่อยละครับ10-5ครับบอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟตัดขวาไปเต้เปิดสวยครับ ลากมา โอ้โหเต้เล็งใส่แอดมินอย่างเดียวครับ ลูกออกไปเยอะครับออกประมาณศอกหนึ่งครับ11-5ครับ บอลเสิร์ฟตัดขวาไปอีกครับ บอลน้อยวางเท้าเกือบอยู่ครับ5-11ครับ เต้จุฬาเสิร์ฟ ตอนนี้ลูกเสิร์ฟเจ้าเต้ทำอะไรบอลน้อยไม่ได้ครับ โดนเกี่ยวหลังเท้าแล้วครับเต้เตะออกอีกหรือเปล่า เกือบออก6-11ครับ เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ไล่สายมาบอลน้อยเปิดสวยครับ11-6บอลน้อยเสิร์ฟครับ ลูกพิงเนตเต้ยังเกี่ยวหลังเท้าซ้ายไม่ได้ครับเตะมา เอฟ ไม่เอาน้ำให้นักกีฬากินบ้างอะ โค้ชอะ เดี๋ยวบอลน้อยไม่ให้ไปนครสวรรค์ด้วยนะ ตั้ง11-6ครับ บอลน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟไปง่ายๆครับเตะเปิดดิ้นอยู่ครับ เตะแล้วครับ ตอนนี้แต้มเต้จุฬาตามอยู่6-11ครับ เต้เสิร์ฟไล่ซ้ายไม่ข้ามครับ เดี๋ยวมาดูท่าเสิร์ฟแปรของเจ้าบอลน้อยกันครับ เอ้ยยังจะถือตั้งแต่กระโปงมาทางนี้เว้ย โดนตรงนู้นยังกระเด็นมานี่โดนฝั่งนี้ก็กระเด็นมานี่อะไรวะ6-11ครับเตะเสิร์ฟยอดบอลน้อยรับสบายครับ เตะซ้ายครับ <laughs> เตะครึ่งรอบขาซ้ายก็ไม่ข้ามครับ7-11ครับ เต้จุฬาเสิร์ฟ ยอดที่เดิมครับบอลรับสวย11-7ครับบอลน้อยเสิร์ฟ ไล่ซ้ายลูกออกครับ สวัสดีครับ บ่แก่ไอ้บ่แก่เด้อ7-11ครับ ลูกออกครับ
ก็สนิทกับบอลลุงกับเตะขามของพอดีเลยนะ
11-7ครับบอลน้อยเสิร์ฟ เต้เปิดหลังเท้าซ้ายไว้ได้ครับ ยกมา เอาเจ้าเต้ฟาวครับ ออกเกมครับแข่งขัน12แต้มครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ